Drug Information Handbook Drug Information Handbook มี เวอร์ชันปกตินะครับ ซึ่งจะมียาของสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดา ซึ่งถือว่าอยู่ในเขตอเมริกาเหนือ กับ Drug Information Handbook รุ่นที่เห็นอยู่นี้นะครับ with International Trade Name Index ก็คือจะมีชื่อการค้าของประเทศต่างๆทั่วโลกไว้ด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ จัดทำโดยบริษัท Lexicomp นะครับ Lexicomp ก็จะเป็นบริษัทฐานข้อมูลยา ซึ่ง ตอนนี้ก็หันมาทำฐานข้อมูลยาออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาเริ่มจากหน้าสารบัญกันนะครับ Table of Contents หรือสารบัญ ก็จะมี วิธีใช้อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นลักษณะของหนังสือทางยาทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ถัดจากนั้นจะเป็นข้อมูลยา สองพัน กว่าหน้า แล้วก็มาที่ Appendix หรือภาคผนวกนะครับ ภาคผนวกก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่เภสัชกร ในขณะที่ไปขึ้นวอร์ดอาจจะจำเป็นต้องใช้ด่วนนะครับ เช่น การประเมิน การทำงานของตับ การประเมินการทำงานของไต ตารางเปรียบเทียบยาต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ยาทุกกลุ่มนะครับ ก็เฉพาะตัวที่โฟกัสอยู่ในเล่ม Drug Interaction ที่ผ่านไซโตโครม พี โฟร์ ห้าสิบ ตารางการให้วัคซีน อันนี้เป็นของสหรัฐอเมริกาครับ มี guideline การรักษาโรคด้วยนะครับ ก็เฉพาะโรคที่ถูกคัดมานะครับ ไม่ใช่เป็นทุกโรค Index จะมีอยู่สองแบบก็คือ Index ตามฤทธิ์ทางเภสัชวิทยากับ Index ที่เป็น International Trade Name ก็คือชื่อการค้าที่อยู่ในประเทศต่างๆ แต่ขอบอกนะครับ Drug Information Handbook นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ Index เนื่องจากว่าชื่อยาเรียงตามตัวอักษร A B C จนถึง Z อยู่แล้วครับ โดยเรียงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชื่อสามัญก็จะขึ้นเป็นตัว monograph ถ้าเป็นชื่อสามัญหรือชื่อการค้าที่ลิงก์ไปสู่ชื่อสามัญอื่น ก็จะมีตัวลิงก์ให้แบบนี้ ดังนั้น เวลาเราสืบค้นเราเปิดได้เลยตามอักษร A B C นะครับ โดยไม่ต้องสนใจว่าเป็นชื่อสามัญหรือชื่อการค้า เพราะว่าหากเป็นชื่อการค้าจะมีการโยงไปสู่หน้าที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูหน้าวิธีใช้นะครับ หน้าวิธีใช้สำหรับคนที่อยากศึกษารายละเอียดในเล่ม จะเห็นว่ามีหัวข้อใน monograph นะครับ อย่างละเอียด ที่หนังสือเล่มนี้กำหนดหัวข้อ monograph โดยละเอียดก็เพื่อที่ให้ผู้ใช้งานสามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้ ยิ่งใช้บ่อยยิ่งค้นได้เร็วขึ้น เนื่องจากว่า หัวข้อถูกเรียงแบบมีโครงสร้างแบบคงที่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องทราบคือบางเรื่องยกตัวอย่างเช่น extemporaneous preparation ก็คือการเตรียมยาเฉพาะรายเนี่ย ไม่ได้มีทุกหัวข้อนะครับ จะมีเฉพาะยาที่ถูกสั่งใช้ให้เตรียมบ่อย จึงจะมีหัวข้อ extemporaneous ใน monograph นั้น เพราะฉะนั้นทุก monograph ไม่ได้มีครบทุกหัวข้อนี้นะครับ จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ แล้วก็หัวข้อพิเศษเช่น extemporaneous ก็จะมีเป็นบาง monograph ครับ นอกจากนี้ ช่วง introduction เนี่ยหรือบทนำของหนังสือก็จะพูดถึง การเขียนใบสั่งยาเพื่อป้องกัน การเกิดความผิดพลาดในการจ่ายยานะครับ รวมถึงแนะนำการใช้ Tall Man Letter Tall Man Letter ก็คือ การเขียนบางส่วนของชื่อยาด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ซึ่งจะทำให้ ผู้อ่าน หรือ คนสั่งใช้ยาเนี่ยเกิดความตระหนักว่าอันนี้คือชื่อยาอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่ายาบางตัวออกเสียงหรือว่าสะกดคล้ายกันมาก วิธีใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเปิด Index สามารถเปิดตามตัวอักษร A B C D เหมือน Dictionary ได้เลยครับ พอเปิดเจอเราก็จะเจอ monograph แล้วก็ค้นหา monograph หรือส่วนที่ต้องการยิ่งใช้บ่อย ยิ่งใช้ได้ เร็วมากขึ้นครับ ส่วน Index ด้านท้ายนะครับ ถ้าเราดู Color Code เราก็จะเห็นว่าสีดำๆนี้น่าจะเป็นภาคผนวกนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ อาจารย์ก็จะไปหน้าแรกของสีดำส่วนข้างๆเนี่ยที่เป็น Color Code สีดำ จะเห็นว่า Appendix ก็จะมีรายละเอียด แล้วก็จะไปที่หน้า Appendix ที่ต้องการได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประเมิน การทำงานของตับของไตนะครับ ตารางเปรียบเทียบยาแบบต่างๆนะครับ หรือ guideline การรักษาโรคบางโรคที่คัดเลือกมาแล้ว มี Index สองประเภทนะครับ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วก็คือ Index ตาม ข้อบ่งใช้นะครับ หรือว่าฤทธิ์การรักษา อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ยาแก้ปวดกลุ่มต่างๆ แบบเนี้ย หรือถ้าเราเปิดไปช่วงท้ายเลยสำหรับรุ่น International Trade Name Index ก็จะมี ชื่อการค้าของยานะครับ แล้วก็ระบุว่าเป็นของประเทศไหนด้วย สามารถสืบไปหาข้อมูลยาตามเลขหน้าที่กำหนด Drug Information Handbook ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ